ภาพรวม 12 ลัคนาในช่วงครึ่งปีหลัง 2564 สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นก็คือหลังวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 และจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าเริ่มฟื้นตัวเลยเนี่ยก็จะเป็นหลังวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปกันนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับ รวม 12 ลัคนาในครึ่งปีหลังคือตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เราจะมาดูภาพรวมกันว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยของแต่ละ ลัคนาคร่าวๆเนี่ยมันมีดาวอะไรบ้างที่มันมีการย้ายหรือมีการเปลี่ยนราศีแล้วโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันจะกระทบกับคนลัคนาราศีอะไรบ้าง มาเริ่มต้นกันที่หนักที่สุดเลยนะครับผมจะเป็นช่วงที่วันที่ 2 เดือน มิถุนายน 2514 ดาวอังคารเนี่ยยกเข้าสู่ราศีกรกฎ เล็งไปที่ดาวเสาร์ที่อยู่ราศีมกร ดาวอังคารที่เล็งไปสู่ดาวเสาร์ที่ราศีมังกรเนี่ยจะส่งผลเสียมากโดยเฉพาะหนึ่งก็คือคนลัคนาราศีมิถุนและราศีธนูเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอน คนลัคนา ราศี เมษ มกร ตุล แล้วก็ กรกฎเนี่ยให้ระวังที่จะมีปัญหาในเรื่องของการงานอุบัติเหตุหรือเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับท่านนะครับผมแล้วก็ปัญหาในเรื่องของคู่หนี้คู่สัญญาคู่ครองความรักเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบได้ หลังจากนั้นเนี่ยที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยมันจะหมดปัญหาไปแล้วก็เริ่มดีขึ้นเลยจะเป็น หลังจากที่ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งจะเป็นวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม 2564 สถานการณ์ต่างๆที่ผมเคยกล่าวไว้เนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยมันจะเริ่ม คลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีและก็จะเริ่มมีโชคมีลาภคืออย่างนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเล็งกับดาวอังคาร ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเรื่องของดาวโชคลาภดาวอังคารเนี่ยเป็นเรื่องของการงานแล้วก็ยังมีดาวศุกร์เป็นเรื่องของดาวของความรักดังนั้น ในช่วงที่ดาวศุกร์กับดาวอังคารอยู่ราศีสิงห์เนี่ยก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาโดยเฉพาะคนลัคนาราศีพิจิกแล้วก็ราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนที่มีโชคลาภในเรื่องของการงานราศี กรกฎราศี ลัคนากรกฎลัคนามังกรเนี่ยจะมีโชคลาภเรื่องของการเงิน ที่ดีแล้วก็ยิ่งถ้าจะดีเข้าไปใหญ่คือช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปสู่ราศีสิงห์อาทิตย์ที่อยู่ในราศีสิงห์ เป็นอาทิตย์ที่เป็นเกษตรในเรือนของตัวเองมีดาวคู่มิตรก็คือดาวอังคารอยู่ด้วยแล้วก็มีดาวพฤหัสให้แสงคือส่องแสงมาพบตรงกันข้ามดังนั้นในช่วงของตั้งแต่วันที่ 17 เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะมีเรื่องข่าวดีเข้ามาหลายๆอย่าง อย่างเช่นคน ลัคนากรกฎลัคนามังกรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เรื่อง ของการเงินเข้ามาคน ลัคนากุมอาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาส่วนลัคนาสิงห์อาจจะมีการโยกย้ายหรือเลื่อนตำแหน่งหรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปในทางที่ดี ส่วนลัคนาเมษมีโอกาสที่จะลงทุน ในการที่เริ่มต้นทำใหม่ๆหรือกระทั่งการที่อยากจะมีบุตรอยากจะมีลูกน้องอยากจะมีบริวารเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับผม หลังจากนั้นจะเป็นช่วงวันที่ 6 เดือนกันยายน 2564 ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลดาวศุกร์ตรงนี้เนี่ยเข้าไปเป็นเกษตรเข้าไปเป็นเกษตรแล้วยังไงก็คือได้รับแสงจากดาวพฤหัส ตีโกนมาทำให้ดาวศุกร์ตรงนี้เนี่ยได้รับสิ่งที่ดีๆคือรับสิ่งที่ดีๆยังไงบ้างครับผมจะมีดาวอะไรลัคนาอะไรบ้างที่ได้ส่งผลคือ ลัคนา ที่อยู่ กันเนี่ยจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินคนลัคนากันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทั้งปีนี้ที่ผ่านมาคือตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามิถุนายนกรกฎาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินมากนะครับผมช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ฟื้นตัวของคน ลัคนา กันแล้วก็ลัคนามีนเนี่ยจะมีโชคลาภเรื่องของการเงินเข้ามาแล้วก็จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนแต่เงินก้อนที่ได้เข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นแค่ทางผ่านเพราะมันมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นบาปเคราะห์เนี่ยส่องแสงเข้ามา ที่ดาวศุกร์ด้วยดังนั้นเนี่ยการเงินที่เข้ามาเนี่ยอาจจะอยู่กับท่านไม่นานแล้วก็จะผ่านไปเท่านั้นเองนะครับผม ลัคนามังกรแล้วก็ลัคนา ราศีลัคนากรกฎมีโอกาสที่เรื่องการงานเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือโชคลาภเรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสมากขึ้น คนลัคนาเมษในช่วงของหลังวันที่ 6 กันยายน 2564 ช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ราศีตุลเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของความรักมีความรักเข้ามามีอะไรให้มากุ๊กกิ๊กหัวใจ หรือมีอะไรที่มาชุ่มชื่นหัวใจหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เรื่องของความรักเนี่ยอาจจะระหองระแหงกับแฟน มาหรืออาจจะเลิกกับแฟนเก่าไปแต่ก็จะมีคนมาดามหัวใจของคนเมษและตุลอย่างแน่นอนนะครับผม หลังจากนั้นจะเป็นช่วงของวันที่ 22 เดือนตุลาคม 2564 จะเป็นช่วงที่ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีตุลราศีตุลเนี่ยดาวอังคารที่อยู่ตรงนี้ต้องถือว่า เป็นดาวอังคารที่อยู่ใน มาตรฐานดาวจะเป็นประเกษตรแล้วอาทิตย์ที่อยู่ตรงนี้มีมาตรฐานดาวเป็นนิจทั้งนิจและประเนี่ยถือว่ากำลังอ่อนแอพอกำลังอ่อนแอแล้วย่อมส่งผลยังไงบ้างก็คือย่อมส่งผลให้โทษอีกประการหนึ่งคือได้รับแสงจากดาว เสาร์เนี่ยให้แสงมาถึงดาวสองดวงนี้ก็ถือว่าดาวอ่อนแอแล้วก็มีบาปประเคราะห์ส่องแสงมาถึงเนี่ยย่อมให้โทษย่อมให้โทษกับใครบ้างก็คือของลัคนาราศีตุลเนี่ยจะมีโชคจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพราะมันมีดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะครับผมก็มฤตยูเนี่ยอัดเข้าไปอีกรอบนึงดังนั้นเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของ อุบัติเหตุสุขภาพส่วนคน ลัคนาเมษ นะครับ ให้ระวังเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพแล้วก็ยังระวังเรื่องของความรักแล้วก็คู่หนี้คู่สัญญาใครจะตกลงอะไรกันในเรื่องของการงานจะเซ็นสัญญาอะไรกันคนลัคนาเมษเนี่ยก็ควรจะทำให้เสร็จก่อนวันที่22 ตุลาคมส่วนคน ลัคนามกรให้ระวังปัญหาเรื่องงานจะมีปัญหาเรื่องงานให้จุกจิกกวนใจหรืออาจจะมีปัญหากับหัวหน้าหรือเจ้านายของคุณในที่ทำงาน หลังจากนั้นจะเป็นวันที่ 21 เดือนพฤศจิกายน 2564 เป็นข่าวดีที่พฤหัสเนี่ยยกเข้าไปสู่ราศีกุม พฤหัสที่ยกเข้าไปสู่ราศีกุมตรงนี้ส่งผลกับใครบ้างก็คือ 1 นะครับ เรื่องของคนลัคนาราศีกุมเนี่ยจะมีเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยที่มาอุปถัมภ์ช่วยเหลือค้ำจูนช่วยเหลือยังไงช่วยเหลือในเรื่องของการงานช่วยเหลือในเรื่องของการ ที่มีปัญหามาแต่ดั้งเดิมแล้วก็มีเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาก็ได้สำหรับคนลัคนากุม แล้วก็คนลัคนาราศีตุลเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยหลังจากพฤหัสยกขึ้นไปแล้วเนี่ยเรื่องทุกอย่างเนี่ยจะคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็เป็น1เดือนของคน ลัคนาตุลที่ให้ระวังเรื่องสุขภาพลัคนาเมษ เรื่องความรักที่มีระหองระแหงในช่วงของเดือนตุลามันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงและคลี่คลายเป็นทางที่ดีแล้วอาจจะมีเรื่องข่าวดีเรื่องของความรักเข้ามาด้วยคนลัคนา มกร เรื่องที่ มีปัญหาเรื่องการงานเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเองส่วนคนลัคนา กันและลัคนามีนที่มีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยจะเริ่ม คลี่คลายหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ในช่วงของที่ดาวพฤหัสที่ยกเข้ามาเรื่องของคนลัคนาพฤศจิก ถ้าอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถช่วงที่ดาวพฤหัสยกเข้าไปสู่ราศีกุมหลังวันที่ 21 พฤศจิกายนเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถแน่นอนส่วนคนลัคนาราศีพฤษภเรื่องของการงานของคุณเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนคนลัคนา พฤษภเนี่ย ก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีเรื่องที่มันดีๆเข้ามาอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาก็เป็นไปได้นะครับผม มาถึงในช่วงของปลายปีคือเป็นช่วงของ ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีพิจิกก็คือเป็นวันที่ 5 เดือนธันวาคม 2564 ดาวอังคารตรงนี้เนี่ยได้รับแสงจากดาวพฤหัสแล้วดาวอังคารเป็นเกษตรในภพของตัวเองดังนั้นเนี่ยจะย่อมส่งผลดีก็คือคนลัคนาตุลเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาคนลัคนา กุม เรื่องงานเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีรวมถึงมีโชคลาภเรื่องของคู่หนี้คู่สัญญาใครที่ยืมเงินไปแล้วไม่ใช้คืนเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้คืนมาก็ได้นะครับคนลัคนาเมษจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีโชคลาภเรื่องของการเงินคนลัคนา มกรจะมีเงินเข้ามาแต่อาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ยังมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้คล่องตัว คน ลัคนา การงานที่มีปัญหาอยู่เนี่ยหรืออริศัตรูที่มีปัญหาเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขไปในทางที่ดีคนลัคนามิถุนหรือเมถุนเนี่ยจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือปัญหาที่มีอยู่ไม่ว่าหนี้สินสุขภาพยังไงมันจะเริ่มคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีอย่างแน่นอนคน ลัคนากรกฎหลังจากดาวพฤหัสย้ายไปแล้วเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามารวมถึงมีโชคลาภในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นหลังโควิดหรืออาจจะเปิดร้านหรือลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ คนลัคนา ธนูเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนเรื่องของการค้าเรื่องของการที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ในการสนับสนุนเนี่ยมีโชคลาภอย่างแน่นอนนะครับคนลัคนา มีน เรื่องการเงินปีที่แล้วค่อนข้างที่จะสาหัสแต่จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณเข้ามาเกื้อกูลคุณเข้ามาที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณซึ่งคนลัคนามีนเนี่ยจะโชคดีแล้วก็มีคนมาช่วยจริงจังเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของ ประมาณเดือนเมษายน 2565 หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายขึ้นไป สู่ราศีมีนก็ปัญหาทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนและพฤหัสที่อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงที่ราศีกุมจะอยู่ได้แค่ประมาณสัก 6 เดือนเท่านั้นเองหรือประมาณครึ่งปีก็จะยกเข้าสู่ราศีมีนหลังจากที่ยกเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจเมืองไทยที่มีปัญหาอยู่จะถูกแก้ไขและปรับเปลี่ยนเนี่ยมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเริ่มที่จะคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงทางที่ดีดวงเมืองของประเทศเนี่ยเศรษฐกิจจะเริ่มดีในช่วงของ สงกรานต์ปี 65แล้วก็เริ่มที่จะดีขึ้นเนี่ยก็จะเป็นปลายปีคือประมาณเดือนพฤศจิกายน 2565 เนี่ยก็จะเริ่ม ดีอยู่แล้วนะครับผม ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องของการคลังของประเทศเนี่ย เดือนพฤศจิกายน 2564 เนี่ยจะเริ่ม บรรเทาเบาบางเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับเพราะว่าในช่วงของปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยการคลังการเงินของประเทศเนี่ยค่อนข้างได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ ก็ขอจบการบรรยายคร่าวๆของคน ที่เกิด12ราศีในช่วงของครึ่งปีหลังก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนไปถึงเดือนธันวาคม 2564 ลงเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ